ที่รถเราจอดให้ทุกท่านได้ลงถ่ายรูปกันนั่นเอง เดี๋ยวเราจะวนสวนป่าหินนะครับผมด้านล่าง
โอ้
Oh my god.
อุ้ย ไดโนเสาร์ตัวนี้น่ารักจังเลยใส่เสื้อสีชมพูด้วยใส่เสื้อสีดำด้วยโอ้
ไปทุกสินค้า
Wow.
รถไฟทุกสินค้า ก็อะไร
ซื้อตั๋วกันก่อนครับ เด็กๆมาซื้อตั๋วกันก่อนเลยโอ้ชอบมากเลย
Let's go!
ว้าวนี่ตัวอะไรคะน้องเรียนตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ว้าวไฟสวยมาก โอ้ รถยักษ์
Oh my god.
ล้อใหญ่มากครับเพื่อนๆใหญ่มากเลย โอ้โหมีตัวยาวคอยาวด้วย โอ้โหมีทีเล็กหรือเปล่า ไดโนเสาร์ไทยครบทุกชนิดสิบสามสายพันธุ์ โอ้ฟันแหลมน่ากลัวจังเลย โอ้โหกระบองเพชรอันใหญ่ <coughs> ของจริง ของจริงนะครับเพื่อนๆครับโอ้โห เอาถ้วยเล็กมาทำเป็นรถเด็กๆชอบมากเลย ว้าว มีแต่ด้วยเหรอ โอ้โหมีบ่อน้ำพุร้อนด้วยน้องลิน น้องลินน้องลินมีบ่อน้ำพุร้อนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ น่าเล่นมากเลยนะ จับได้ไหมคะ ว้าวว้าวว้าวชอบมากเลยอู้ ว้าวธรรมชาติมากครับสวย ว้าวโอ้โหช้างตัวใหญ่มากครับเพื่อนๆ โอ้ขี่ช้างได้ด้วยนะ โอ้โหช้างหลายเชือกมากครับ หลายตัวมากเลยโอ้ โหพี่วา มีน้องฮิปโปด้วยตัวเล็กโอ้โหน่ารักมากเลย โอ้ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากครับเพื่อนๆโอ้ ตัวใหญ่มากครับ ตัวใหญ่มากครับโอ้โหไดโนเสาร์ ตัวใหญ่มากโอ้โหอาปากเขาสู้กันหรือเปล่า เพื่อนๆโอ้โห ตัวใหญ่มาก หางยาวมากครับเพื่อน โอ้ โหอุรังอุตังเยอะมากเลยครับเพื่อนๆเราจับได้ไหมเป็นของจริงของปลอมครับ ของปลอมเอาไปจับตัวนั้นดูจับตัวนั้นดู เขากำลังกินใบไม้อยู่เหรอ โอ้หางยาวเหมือนกัน มาไปจับดูจับดูดู โอ้ ตัวใหญ่มากครับ โอ้ อะไรนะครับ กินอะไรครับ โอ้กินส้มเหรอผลไม้เหรอครับ ฮะเขาทำอะไรอะครับ อะไรอะ เขากินอะไรนะอ๋อ <laughs> ว้าวสวยมากเพื่อนๆ โอ้โห เดี๋ยวมาดูก็อดซิลล่ากัน สวยจังเลยเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับ
วัฒนธรรมไทยปีพาทย์แล้วก็แสดงช้างแสนรู้ การแสดง
โอ้โหกระถาง
Oh my god.
กระถางสวยมาก
ด้านซ้ายมือด้านนี้ก็จะเป็นพิธี ซ้ายมือตัวนี้ก็จะเป็นตึกมดนะครับผมเป็นสัญลักษณ์ของพนักงาน หรือเราก็จะเรียกว่ามดงานนะครับผมมดที่ทุกท่านเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของพนักงานที่อยู่ที่นี่ทั้งหมด สามพัน คนนั่นเอง จากวัดดังนะครับผม วัดพงอินซานะฮะแล้วก็จะมีจากญี่ปุ่นนะฮะ ก็จะมีโกงสนนะฮะผมหลงนั่นเองเอามาหลงนะฮะซ้ายมือ ด้านหน้าก็จะเป็น เนอร์เซอรี่เชิญชม หรือก็จะเป็นตะบองเพชรนะครับผมเราเรียกว่าหนวดถังทองอายุประมาณสามสิบกว่าปี นำเข้ามาจากประเทศจีนและสเปนส่วนใหญ่ก็นำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับผมโชว์ ดอกโชว์ใบแล้วก็โชว์ผล ก็จะมีทั้งสามแบบให้ได้ชมกันแต่คนนี้เราปั้นเองครับผมไม่มีจำหน่ายครับนี่ก็จะมีที่นี่ที่เดียว
Wow.
ได้ ก็จะเป็นจุดมุมสูงครับผมที่อยู่ด้านบน
Oh my god.
ก็จะเป็นจุดสุดท้ายที่รถเราจอดให้ทุกท่านได้ลงถ่ายรูปกันนั่นเอง เดี๋ยวเราจะวนสวนป่าหินนะครับผมด้านล่าง เสร็จแล้วก็จะมาจอดตรงนี้ให้ทุกท่านเดินถ่ายรูปกัน ทางด้านนี้ก็จะเป็น สวนป่าหินนะครับผมหินตรงนี้ก็จะเป็นหินเม็ดทรายครับผม ที่นำมาจากปราจีนนะครับ เดินได้นะครับผมสกายวอล์กนะฮะสามารถไปลงตรงจุดที่จุดขึ้นรถขากลับได้เลย จะเป็นสกายวอล์กก็ได้เดินด้านล่างก็ได้นะครับผม นะฮะแล้วแต่สะดวก
ครับผม สามสิบปีถึงจะติดลูกให้เราได้ชมนะฮะ
มีสวนรถด้วย พิพิธภัณฑ์รถ สวยมาก เอาหินมาทำนะครับ ว้าว สวยมากครับเพื่อนๆ ใครที่ชอบรถนะครับ ต้องมาดูนะครับ โอ้โห สวยมากครับ สวยมากครับเพื่อนๆ อืม สวยมากครับ ใครอยากมาดูรถแข่งซิ่งๆ เต็มเลย คันนี้เท่มากครับ โอ้โห ใช่มากครับนี่ ลูวิสตอง ลูวิสตองลูวิสตอง โอ้ตัวอะไรเนี่ยโอ้โหเต็มเลยน่ากลัวมั้ยเนี่ยจับได้ไหมครับ ของจริงหรือของปลอมนะ โอ้ของปลอมจับได้เต็มเลย โอ้ พี่ว่าจับได้ไหมน้องลิจับได้ไหม โอ้เต็มเลย จับได้ไหมน้องลินจับได้ไหมโอ้โห ร่วงเต็มเลย จับได้ไหมครับ โอ้โหใหญ่มากครับต้องมาเที่ยวกันแล้วเพื่อนๆโอ้ นี่แหละนกฮูกด้วยเต็มเลย ฮูกเต็มเลยครับ โอ้จระเข้ยักษ์ โอ้โห โอ้ โอ้โห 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 โอ้โหสวยมากครับเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันสวนนงนุชพัทยา ว้าว โอ้ตัวใหญ่มากครับเพื่อนๆ คอยาวเลยโห ลองมาเที่ยวกันนะครับเพื่อนๆ สวนนงนุชพัทยาที่ประเทศไทยของเรา นะครับ โอ้ สวยมากครับเพื่อนๆ โอ้ยจระเข้ตัวใหญ่ เรือเขาก็ได้อะลูกน้องดิน ใบบัวใหญ่มากครับพี่วาน้องดินเห็นไหม ใบบัวใหญ่มาก โอ้ย เปียกเลยนะครับพี่วาเหยียบลงไป <laughs> ใบบัวใหญ่มากพันธุ์อะไรนะ ไหนตัวใหญ่นะ ตัวชื่ออะไรอ่ะ ออกซาอะไรอ่ะ โอ้ จระเข้ตัวใหญ่มากโอ้ ฟัน ฟันเขาใหญ่มาก ตาเขาโอ้ตาเขาน่ากลัว โอ้ยใครเนี่ยใครขึ้นจระเข้ตัวใหญ่เนี่ยโอ้โห พี่ครับฟูระวังตกนะครับ โอ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย โอ้ มีเสียงด้วยครับ โอ้ ตัวใหญ่มาก โอ้ยไดโนเสาร์ตัวนี้น่ารักจังเลยว้าว โอ้ยไดโนเสาร์มีสองตัวด้วยนะไข่นี้ อะไรในนี้เนี่ย เสียงไดโนเสาร์ตรงนี้แล้วว่ะอุ้ย เฮ้ยเสียงอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ไดโนเสาร์ตัวนี้น่ารักจังเลยใส่เสื้อสีชมพูด้วยใส่เสื้อสีดำด้วยโอ้โหแต่ว่าข้างหลัง ใหญ่มากโอ้ หัวยาว อุ้ยฟันแหลมเลยพี่มาน้องลินฟันแหลมเลย โอ้ สวยมาก ว้าว สวยมากครับ โอ้ กลับแล้ว บ๊ายบาย